และคุณนักคลาสคุณไม่กดพร้อมเหรอครับ
พี่ฟุกกดสิครับพี่ฟุกกด
กูกดนานแล้วไม่เห็นต้องขึ้นเสียง
และเนื่องจากคนดูช่องพี่ส่วนใหญ่ไม่ได้กด sub ดังนั้นถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้ลองกด sub ดูนะครับ มันฟรีและคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ
กูกดนานแล้ว
ชิแล้วกูไม่อยากเป็นผู้ติดเชื้อสัตว์ Welcome hello hello
สวัสดีครับ
hello hello
ฮัลโหลฮัลโหล
hello hello ทำ quest ทำ quest ทำ quest หาของทำ quest หาของไปเร็ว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 
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าพี่
ผมเป็นคนครับ
แน่จริงเหรอใช่เหรอเอาดีๆพี่
ทำ quest เร็วจานจะได้เอาไอ้นั่นซื้อไอ้นู่น
พี่เป็นอะไรเป็นยศอะไร
เป็นอะไรไม่รู้กดดูยังไงไม่รู้เลย ผมมันเขียนว่าผมเป็นผีมันเขียนว่าผมเป็นผี
เอาดีๆเอาดีๆ พี่กิ๊ฟความสามารถพี่ความสามารถอะไร
มันไม่มีมันคือไม่มีของผมอะเอาจริง
พูดไปเรื่อย
ผมไม่ได้โกหกครับๆมันขึ้นไม่มีจริงครับ
อะไรได้พี่เอาดี
ผมเห็นเนี่ยผมเห็นไอ้แทน2พี่บ่วง3ไอ้แทน2พี่บ่วง3อัลฟาไอ้ใครวะ
เลือดไม่มีพี่มีแค่ข้อมูลของตัวเลข
อ๋อผมเห็นสูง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 อย่างเดียว
ใครสูงบ้างพี่ใครสูงบ้าง
ไม่ผมเห็นของพี่บ่วง3ของไอ้แทน2แล้วของพี่น้ำหมูสะอัลฟาแล้วคนอื่นไปไหนกันนะ เราต้องไปดูอ่ะเรามีเราต้องเลขอะไรอันแรกเลขอะไรอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลนะได้ยินผมปะ
เลข2อันแรก
2อันสุดท้ายอ่ะ
นะได้ยินผมมะเนี่ย มาแอบตรงนี้ก่อนตรงนั้นมันสามแยกอันตราย
ประกาศ ขออนุญาตให้ท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ทุกคนมารวมตัวกัน
นะเดี๋ยวนะ มานี่ก่อน ผมจะถามก่อนว่า ใครหายบ้าง ทุกคนคนอื่นจะมานี่
กูเห็นไอ้ไนท์มัน normal กูเห็นไอ้ไนท์มัน normal ไม่หาย
ไอ้ไนท์ไม่ใช่ผมเห็นแค่พี่บ่วงแทนนี่ว่า3 2แล้วก็เป็นพี่น้ำหมูอัลฟา
แล้วไฮมีไหมไฮ
ไม่เห็นครับผมเห็นแค่นี้ครับ
ส่วนอันที่สองอ่ะมันคือสูงหรือต่ำหรือกลาง
ถูกต้อง
normal high แล้วก็
ผมเอาเอวเล่นเอวต่ำผมเอวต่ำ
ส่วนอันที่สามอ่ะมันจะมี variant ก็คือ alpha
ผมขอพูดด้วย
แล้วบัตร low medium high อ่ะ
มีใครเห็น blood ไหม infect
เลือด
ผม
เห็นบัตรครับ
ผมเห็นบัตรเหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับเป็นอะไรครับ
บัตรเป็น high ครับผมพูดอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไฮ
แล้วมีใครเห็นคนอื่นบ้างมันต้องมีอีกคนหนึ่งแล้วมันต้องอาจจะไม่เหมือนกัน
ผมยืนยันข้อมูลของไนท์ครับว่าไนท์เห็นพี่กิ๊ฟเป็น2ผมเห็นพี่กิ๊ฟเป็น2เหมือนกันครับ
ผมเห็นพี่บวง3ไอแทน2แล้วก็พี่น้ำหมูอัลฟา
โอเคโอเค
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวคือเรามีข้อมูลเลือกแค่คนเดียวเหรอบัตรอ่ะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครเล่นคอนเสิร์ต
อุ้ย What the fuck
มีคนไปตีแล้วมีคนไปตีแล้ว
อะไรขึ้นอันนี้คือยังไงอันนี้คือเราต้อง
เชี่ยอันนี้คือมีคนเป็นผีทำไม
ฉันเป็นผู้หญิง เฮ้ยอะไรอ่ะกระดิ่งกันทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
อยู่เฉยๆดิอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อยู่รวมกันถ้าวิ่งหนีมันไม่เห็นใครเป็นใครอยู่
เสียงไม่พูดเย็นเย็นหูโคตร เสียงพวกเย็นหูฉีกอ่ะ
เยี่ยวอะไรกัน
เฮ้ยเปิดทำให้ผ่านทำเสร็จให้ผ่านให้มันหายดิทำไงอ่ะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
ทำยังไง
ต้องซ่อนตัวครับช่วงเวลานี้เราต้องซ่อนตัวอยู่ด้วยกันไว้แล้วก็แอบ
แล้วอ่ะนี่เราอยู่กันแค่4 คนแล้วนี่
เดี๋ยว
อีก2 คนอยู่ไหนอ่ะอีก2 คนอยู่ไหน
แค่4 คนเราขาด
เสียงเกมกูดัง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
มีคนมาแล้ว
พี่กิ๊ฟเป็นพี่กิ๊ฟเป็นพี่กิ๊ฟเป็น
เป็นไอ้เฮียแล้วกูหนีไปอาจารย์ฟุก
หนีกับอาจารย์ฟุกอะไรพี่ฟุกตายเนี่ยพี่
ก็อาจารย์ฟุกโดนแต่ผมพี่หนีไง
A few moments later.
เฮ้ย
เหมือนว่าพี่จะไม่พูดแล้วกัน
ไม่อย่างไร
พูดอะไรเยอะนะยินนะ
ครับผม
พี่กิ๊ฟ
เอาเป็นว่าเอ้ย ตกลงกับกิ๊ฟแล้วเรารอดมึงอย่าทำกูนะ
ได้เลยได้เลยผมไม่ทำผมไม่ทำไอแทนจะบอกใครว่าพี่เป็นนะเดี๋ยวพี่จะไม่ทำพี่จะไม่ทำเราพี่ไม่ทำเรา
โอเคโอเค
อย่าบอกว่าใครเป็นอย่าบอกว่าใครเป็น
คำมั่นสัญญานะคำมั่นสัญญา
เดี๋ยวเราจะไม่ทำกันเราจะไม่ทำกันเนี่ยพันธมิตรพันธมิตรเลย
อุ้ยชิบหายแล้วไงดีวะพี่
Teleport teleport แล้ว
มึงตายจัง
teleport ไม่ทัน เชี่ย ไปหรือเปล่าเนี่ย
พี่บวง
มาเจอกันที่ห้อง นะครับตอนนี้
ไอแทนเป็นพี่แทนเป็น
มึงจริงปะเนี่ย มึงจริงปะเนี่ยไอ้กิ๊ฟ
จริงจริงไอแทนเป็นผมไม่เป็นผมไม่เป็นเนี่ยผมไม่เห็นใครเลยพี่ผมไม่เห็นใครเลย
จริงเหรอมึงไม่ได้เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็นพี่
เราตกลงกันนะกิ๊ฟ ตัวอะไร ไหนบอกไม่เป็นไง ตาแรกคุยกันแล้วตาแรกคุยกันแล้วกิ๊ฟเป็นว่าพี่จะไม่พูดแล้วกันอะไรเยอะนะ กินนะ ตกลงกับกิ๊ฟนะเรารอดมึงอย่าทำกูนะคำมั่นสัญญานะคำมั่นตาแรกคุยกันแล้วตาแรกคุยกันแล้วกิ๊ฟ นะ
ผมไม่ได้เป็นไงพี่ผมไม่ได้เป็น
ทำสัญญากันแล้วกูจะไอ้กิ๊ฟ กูไปแล้ว
เออ
แล้วเจอผีตัวกำลังบีบคอเพื่อนตัวเองอยู่ ตามีโคตรเหี้ยเลย
อย่างขำอะ อ้าวแล้วทำอะไรต่อ วิ พี่บวง
พี่น้าหมูผมรู้ว่าพี่ได้ยิน
เอาพี่น้ำหมูพี่น้ำหมูด้วย
พี่น้าหมูไปไหนพี่น้าหมูไป พี่มาคุยกับผมก่อน
พี่น้ำหมูพี่น้ำหมูผมไม่ได้เป็นเราไม่ได้สองคนไม่ได้เป็นจริงพี่
แพ
ขอให้เด็กๆทุกคนมารวมกันที่ห้องนี้ด้วย
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับว่าไงครับ พี่
เอาเป็นว่า
ดูเลือด
ดูเลือดดูเลือดผล
ครับผม
เลขอะไรบวกเลขอะไรผลเลข
ผมเลข2ครับ
กิ๊ฟเลขอะไร
ของผมแหละผมเลขอะไรวะดูเลข2เหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็สูงครับ
ผีเลข2เหมือนกันพี่เอาไงดี
เหรอ โรงเรียนปิดแล้วนะ ฆ่ากูเลยฆ่าเป็นอะไรหรอ
โคตรเหี้ยเลย อย่างปั่น โอ้โหแล้วพี่บ่วงไอ้จัดกล้วยก็ไม่เชื่อใจใครก็ไม่รู้
ไม่ตอนแรกพี่จะซื้อใจแล้วพี่บ่วงจะเป็นคนนั่นเว้ยแต่พี่บ่วงแกบอกว่าให้พี่ไปทำเลยเดี๋ยวพี่บ่วงซื้อใจเอง
คือมุมกูคืออะไรรู้ไหมวิ่งหนีไอ้กิฟแล้วก็ไปเจอไอ้แทนโดนหักคอตอนช่องแคบที่กูข้ามไปโคตรเหี้ยเลย
ไปแล้วโคตรเหี้ยเลยผมว่าไปได้ยินเสียงพี่แบบพี่คิดแบบเฮ้ยไอ้แทนจะไปบอกใครนะว่ากูเป็น
ไอ้แทนจะบอกใครว่าพี่เป็นนะเดี๋ยวพี่จะไปทำพี่จะไปทำเราพี่ไปทำเรา เอออย่าบอกว่าใครเป็นเอออย่าบอกว่าใครเป็น
ถ้าสมมติว่ามึงไปบอกอ่ะเนี่ยมึงโดนกูนะแล้วไอ้แทนก็บอกได้พี่ได้แล้วกูหันมาเจอพี่บวงไว้พี่บวงเป็นผีเหมือนกันบอกพี่บวงพี่กิ๊ฟเป็นไม่ใช่เหรอพี่กิ๊ฟเป็นเหรอกิ๊ฟเป็นเหรอโอ้โหไอ้สัตว์ แม่งหน้าก็ผีหลังก็ผีไอ้เหี้ย
กูปิดโรงเรียนเลยเมื่อกี้เนี้ยไม่ไหวอ่ะ
โอ้แต่
5 คนผี2
โอ้
Oh my god Oh my god
โอเคนะปิดนะปิดไมค์นะปิดไมค์
อ๋อปิดไมค์เหรอแล้วกด
เฮ้ย hey give me a sign give me a sign เฮ้ยเราไปด้วยกันดิถ้าใครไม่อยู่กับเราแสดงว่าเป็นผีเว้ย
อ๋อเหรอ
กดมากดปุ่มเลยนะ
เฮ้ยไปด้วยกันอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อย
แขนตามเมื่อกี้
มึงต่อยจังอย่าต่อยดีนะอย่าแชร์ลมอย่าแชร์ลมอย่าแชร์ลมเฮ้ยเนี่ยเรามากันสี่คนเนี่ย
เอาข้อมูลนะ
เฮ้ยเราข้อมูลเลยข้อมูลเลย
เฮ้ยใครหลังท้ายระวังด้วยนะต้อง
พี่บวกเป็นหลังท้าย
เมื่อกี้
แค่วิ่งมาช้า
เฮ้ยเข้ามาในห้อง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 คุณปู่เข้ามาในห้องคุณปู่
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องคุณปู่ห้องคุณปู่นะ
ไอแทนมาซื้อหน้ากากไอแทนมาซื้อหน้ากากไอแทนมันไม่ยอมซื้อผลตรวจเลือด
ไอแท็บเปลี่ยนเป็นไอแท็บเปลี่ยนไอ้
ผมเป็นลุงไนท์
อะไร
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นกู
ก็หน้ากากมีหน้ากากขาย
ว่าไง
รอบที่แล้วก็คุยอย่างเงี้ยผีดื่มเลือดจนอิ่มไปทำภารกิจกันเถอะ
เดี๋ยวแท้เดี๋ยวผมรู้เลือดเลข3เลข3เลข3เป็นไอไฟไก่ไหน3ไอไฟไก่ไหน3
แล้วกูก็เห็นเลข3ด้วย
ไหน3ผมเห็นพี่กิ๊ฟเป็น1พี่บ่วงเป็น1
อ่ะพี่บ่วงไม่เป็น
ใช่หรือเปล่ามันอาจจะเลขไม่ตรงกันก็ได้นะไอ้คนหนึ่งโกหกถ้าสมมติว่าผมบอกว่า1 1แล้ว
ใครเห็นเลือกไปเรียนป่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็น
อาจารย์ฟุกไม่อยู่อาจารย์ฟุกไม่อยู่อาจารย์ฟุกเป็น
ใครไม่อยู่ในนี้
อะไรอยู่นี่
อาจารย์ฟุก2อาจารย์ฟุกไม่เป็นอาจารย์ฟุกไม่เป็น
มีคนเนี่ยมานี่เนี่ยมีคนกดสีแดงตรงเนี้ย
ไหน
นี่ข้างล่างเนี่ยพี่
เฮ้ยปั่นไฟ
ปิดไฟอ่ะ
อ๋อน้ำหมูกดน้ำหมู
เออพี่น้ำหมูพี่น้ำหมูกับไอ้ไหนหายพี่น้ำหมูกับไอ้ไหนหาย
ออกมาทางเนี้ย
ใช่เหรอ
พี่น้ำหมูกับไอ้ไหนหาย
ใช่น้ำหมูกด
ไอ้ไหน3ไอ้ไหน3อยู่พี่น้ำหมูก็3มันไม่ใช่ไอ้ไฟ3นี่ว่ะ
อะไรคือ3
เลือ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไปด้วยกันไปเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่กันไว้อยู่กันไว้อยู่กันไว้เฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟ
พี่เราต้อง
ไว้
ไอ้มันจะเห็นเราไหมอะตอนกลางคืนอะ
เห็นครับอยู่ตรงตาพี่ไอ้ตาตอนนี้ปิดอยู่
อ๋อไอ้ตาขวามือข้างบนน่ะเหรอ
ใช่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 
ตอนนี้กันกลัวก่อนเลยพวกเราเนี่ย รอเวลาหมด
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
พี่อย่าเสียงดังเดี๋ยวตีปาก
เชี่ยเงียบๆนะพี่เดี๋ยวผีได้ยินอุ้ยเชี่ยมันมาปะวะพี่ เชี่ยแต่คือมันอันนี้
ไอ้แทงเงียบแทงเงียบ
เอาเราก็ต้อง พี่บาสพี่บาสน่าสงสัย
น้าหมูน้าหมู
น้าหมู
น้าหมู
น้าหมูอยู่ไหนครับน้าหมู
พี่บาสน้าหมูครับน้าหมูกดเลยเพราะเราอยู่กันสี่คน
พี่บวกน่าจะพยายามมาซ่อมเมื่อกี้แล้วก็ตายห่า
เฮ้ยน้าหมูอยู่ไหนอะน้าหมูอะเราโหวตเราต้องไปโหวตพี่
ไม่เราโหวตไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เราโหวตยัง
พี่กิ๊ฟดู
เฮ้ยพี่น้ำ
ตอนนี้คือ
เนี่ย
อะไรก็ไม่มีใครอยากปักใจเชื่อพี่แล้วพี่โดนอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เฮ้ยไอพี่น้ำหมูไม่ตายนี่หว่าจัดฟุก
เฮ้ยเราสงสัยใครเราต้องผมซื้อปืนมาแล้วพี่เราสงสัยใครเราต้องรีบเอาไปขังก่อน
รีบขึ้นมาเร็วขึ้น
ต้องไปขังต้องไปขังก่อน
ไปดิไปดิจานนำเลย
ไปดิไปดิไหนอะ เราต้องจับไปขัง
ไอแทนพี่น้ำหมูไหน
ไปขังพี่บาสก่อนเชี่ย พี่ผมมีกล้องพี่กิ๊ฟ
เฮ้ยติดไว้ติดไว้ทุกคนติดไว้ก่อน
ติดไว้ติดไว้
เชี่ยไอไฟโดนแล้ว
เฮ้ยต้องเป็นไหนบ้ายังไง
ใช่
ยังไงแทนก็อยู่กับเราอะตอนที่มันเอิ๊กอักเอิ๊กอักอะ
ใช่ใช่เราโหวตก่อน
น้าหมูอะเฮ้ยพี่น้าหมู
ไอ้ไหนกับพี่น้ำหมูไอ้นะพี่น้ำหมูลูบตัวเร็ว ไอ้แทนเร็ว ไอ้แทนเป็น ไอ้แทนเป็นไอ้แทนเป็นพี่ยิงเลยไอ้แทนเป็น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 ยิงยิงยิง
อย่าต่อยพี่
ไอ้แทนเป็น
พี่กิ๊ฟเป็น
ไอ้แทนมาในนี่โหวตโหวต
ไปไปไป
โหวตเร็วจานโหวตโหวตเร็ว
นี่ไงไอ้แทนไอ้เวนทำไมมันถึงเป็นอ่ะพี่
มันกินไอ้มันเสกของตอนต่อหน้าผมเลยทำลายของมันสีแดงอ่ะ
แล้วอีกคนใครอ่ะพี่คนใครอ่ะ
ไม่พี่น้ำหมูก็
มารวมตัวกันที่ห้องประชาสัมพันธ์ด่วน
อยู่ไหนห้องประชาสัมพันธ์วะจานไป
พี่ผมจะไม่บอกว่าผมมีปืนนะแต่ผมจะแอบไว้เดี๋ยวพี่จะให้ผมโบกต้องบอกนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอะ เราหาไปห้องประชาสัมพันธ์เร็ว ขึ้นลิฟต์เหรอเฮ้ยอยู่นี่แอบก่อนจานแอบนี้
ตอนนี้ผีออกล่าแล้วระวังตัวด้วย ตะปูใหญ่อะ
หาใครอยู่นะ
ไอ้เหี้ย ไหนเป็นพี่บัวไหนพี่น้าหมู
กูบอกแล้ว
มันไม่ใช่มันเป็นพี่น้าหมูหรือเปล่าไม่ใช่ผมหรอกพี่
ไหนครับ
คุยเดินออกจากลิฟต์ไม่ได้
ไอ้เต็มตาเลยพี่เนี่ยเห็นเต็มตาคน นี่ไหน
แทนสว่างไอ้สัตว์เอ้ยรีบโดนจับได้ไงวะ
ไอ้แทนแม่งพี่เราจะเดินไปบอกไอ้แทนว่าพี่น้าหมูเป็นเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้รีบจะทำ quest อยู่เลย
โอเคมาแล้ว
แม่ง
ไอ้แม่งโดนยิงตัวปิวเลย
เฮียกูเพิ่งวิ่งมาแม่งกระซวกกูเลยแม่งเอ้ย